พอดีขับรถมาเจอแบบร้าน ปิ้งย่างอ่ะหม่าล่าเด้าลิ้นนะครับผม <laughs> ฟังไม่ผิดนะผมก็ ปิ้งย่างหม่าล่าเด้าลิ้นนะครับผม <laughs> ตัวเล็กๆเงี้ยพี่คิดว่าผมจะกินได้ประมาณกี่ไม้ครับ
ก็ อันนี้ก็น่าจะดูก็น่าไม่เกิน10ไม้แล้วครับผม
น่าจะไม่เกิน10ไม้นะครับ ลิ้นเริ่มชาแล้วนะครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ สรุปวันนี้ก็กินไป5สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EATER CHAI นะครับผมวันนี้ผมก็ มาอยู่ที่หน้าค่ายประเสริฐสงครามอีกแล้วนะผมวันนี้ผมก็ มาหาถ่ายคลิปร้านแบบตอนแรกคิดว่าจะมาแบบถ่ายกินลูกชิ้นนะผมแบบยืนกินหน้าร้านนะผมพอดีขับรถมาเจอแบบร้าน ปิ้งย่างอ่ะหม่าล่าเด้าลิ้นนะครับผม <laughs> ฟังไม่ผิดนะผมก็ ปิ้งย่างหม่าล่าเด้าลิ้นนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปถาม พ่อค้าสุดหล่อกันเลยครับผมว่า จะเป็นยังไงนะผมไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอกครับผม
ชื่อเอกเหรอครับอ๋อพี่ทำร้านหม่าล่านี่มานานยังครับมาตั้งร้านอยู่ที่นี่
ครับผม อ่า จะเข้าปีที่4แล้วครับผม
โอ้ปีที่4เลยนะครับผม <laughs> เป็นยังไงพี่ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ก็แย่หน่อยครับผมทั้งฝนตกทั้งโควิด แย่หน่อยครับผมแต่ว่าก็พออยู่ได้ครับผม
พี่คิดว่าผมเนี่ย ตัวเล็กๆเงี้ยพี่คิดว่าผมจะกินได้ประมาณกี่ไม้ครับ
ก็ อันนี้ก็น่าจะดูก็น่าไม่เกิน10ไม้แล้วครับผม
น่าจะไม่เกิน10ไม้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมจะกินได้ประมาณกี่ไม้นะผม โอเคผม โอเคผมตอนนี้ก็ ย่างเสร็จแล้วนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็20ไม้นะผม เดี๋ยวผมจะมานั่งกินตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอถามพี่เขาก่อนนะผมว่า <laughs> พี่คิดว่าผมกินหมดไหมครับเนี่ย
ก็ <laughs> มันเยอะมันเยอะไปน่าจะเอาหมดครับผม น่าจะหมดอยู่ครับ
น่าจะหมดนะผมก็ ลองมาดูว่าผมกินหมดนี้แล้วผมจะต่อได้อีกไหมนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมโอเคมาผมเรามา เริ่มกินเลยนะครับ ฮอทดอกก่อนนะครับผมลูกชิ้นฮอทดอกนะครับ น่าจะเผ็ดนะผมว่า <laughs> แต่ผมสั่งไปแบบไม่เผ็ดนะครับผม อร่อยมากครับ รสชาติกำลังดีเลยนะผมว่าเข้มข้นดีแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับผม แต่กล้องบอก แต่กล้องหิว เอาสักไม้ไหมครับ ไม่เอานะครับ ลิ้นเริ่มชาแล้วนะครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ สองไม้เลยนะครับ ปูอัดครับ เผ็ด ปากแดงปะ หมดแล้วนะผม20ไม้ ผมสั่งแบบไม่เผ็ดนะแต่ว่า บอกเลยว่า เผ็ดนะครับผมกินเยอะหลายไม้ก็เผ็ดเหมือนกันนะผมเหงื่อแตกแล้วนะครับ ปากชาด้วยนะผมตอนนี้ เดี๋ยวผมขอสั่งพี่แกเพิ่มเลยแล้วกันนะผม มาดูกันว่าจะได้สักกี่ไม้นะผม ผมจะเอาเท่าที่ไหวนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ ไม่กินเผ็ดด้วยนะครับ โอเคครับไปสั่งเพิ่มเลยนะครับได้ มาแล้วผมตอนนี้ผมก็ อันนี้ผมก็สั่งมาพิเศษนะผมก็ ร้านตรงข้ามนะผมเดี๋ยวแพนกล้องไปดูครับ อันนี้ก็คือแบบส่วนตัวเลยนะผมก็อยากกินนะเพราะว่าผมชอบแบบลูกชิ้นที่แบบ ทอดแบบใส่แป้งแบบกรอบๆอย่างนี้นะผมอร่อยดีนะผม แล้วก็ซื้อน้ำมาด้วยเผ็ดนะครับหิวน้ำด้วยแล้วก็มีผักแม่เขาแถมผักให้นะเยอะมากเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อเลยนะครับผม เสียงดังกรอบเลยดังกรุบเลยครับ ตะกล้องน้ำลายไหลแล้วครับ <laughs> ตะกล้องก็สั่งหม่าล่านะผม เมื่อกี้ตอนแรกว่าจะไม่กินนะผมเห็นผมกินหมดแล้วก็อดใจไม่ไหวนะอยากจะกินนะครับ ทั้งหมดลูกชิ้นนี้ก็11ไม้นะผมซื้อ10ไม้แต่ว่าแม่แกแถมให้อีก1ไม้นะผม ลูกชิ้นปูอัดครับ ข้าวมือท้าย <coughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรา รอหม่าล่าต่อเลยนะผมเดี๋ยวไปดูหม่าล่ากันครับว่า ใกล้เสร็จหรือยังนะครับ ไปรุ่นไม่ โอเคครับผมก็ได้มานะผมอีก20ไม้นะผมก็รอบแรกสั่งไป20ไม้รอบสองก็อีก20ไม้นะผม แล้วก็ลูกชิ้นจากแม่ร้านข้างๆก็อีก11ไม้นะผมก็รวมๆเป็น51ไม้นะผมเดี๋ยว มาดูกันว่า อีก20ไม้นี่ผมจะกินหมดหรือเปล่านะ <laughs> พี่ครับ พี่ว่ารอบนี้ผมจะหมดอีกไหม
ไม่หมดก็ต้องหมดแล้วครับมาถึงขนาดนี้แล้ว
ไม่หมดก็ต้องหมดนะครับ
<laughs> สู้ๆครับผม
รอบแรกกินไป20ไม้นะของพี่แล้วก็ของแม่อีก11ไม้เป็น31ไม้นะพี่แล้วก็นี้อีก20 ไม้ก็เป็น51ไม้นะผม
20
พี่คิดว่าหมดจริงๆเหรอครับ
น่าจะเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องสู้ๆแล้ว
<laughs> โอเคครับพี่
คิดแล้ว ครับผม
พี่ขอบคุณครับผม มาเลยครับ ลูกชิ้นนะครับผมชีสนะครับ อ๋อเผ็ด สี่ไม้สุดท้ายครับ เผ็ดมาก ไม้สุดท้ายครับ กินผักดับเผ็ดก่อนนะครับผม แสบปากมาก โอเคครับผมก็ กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า เผ็ดรอบสองคือเผ็ดคูณ2เลยนะผม ตอนแรกคิดว่าจะกินหมดไหมเนาะ เผ็ดมากแสบลิ้นมากแสบปากชามากนะผม ก็กินหมดจนได้นะผมก็ เดี๋ยวผมมานับไม้ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะผมว่า จะ51ไม้จริงหรือเปล่านะผม นับกันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51ครับผมเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดด้วยนะ ถ้าถามผมว่าผมอิ่มหรือยังผมบอกว่ายังไม่อิ่มนะ ผมต่อได้แบบยาวๆนะ ถ้าแบบเป็นลูกชิ้นแบบลูกชิ้นทอดนะผมก็ต่อได้แบบเป็นร้อยไม้นะแต่ว่า นี่เป็นหม่าล่าไงครับ มันเผ็ดนะผมก็ไม่ไหวนะผมก็ สงสารตากล้องด้วยนะผม ยืนถ่ายนะ เริ่มปวดแขนแล้วนะผมก็ จะ พอเพียงเท่านี้ผมก็51ไม้นะผมก็ไปถามความรู้สึกของ พ่อค้ากันนะครับผม <coughs> ของพี่ผมก็กินหมดแล้วนะพี่ เมื่อกี้พี่ให้กำลังใจผมผมก็สู้จนหมดนะผมก็ลองมาถามความรู้สึกของ พ่อค้ากันดูนะผมพ่อค้ารูปหล่อนะผมเดี๋ยวมาถามว่า มีความรู้สึกยังไงบ้างนะผมที่ เห็นแบบลูกค้าเนี่ยมากินเยอะๆนี่ครับว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงผมพี่ครับพี่มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อดีใจครับผมที่ลูกค้าชอบนะครับผมถึงจะรสชาติจะ อร่อยหรือไม่อร่อยแต่ลูกค้ากินหมดก็ถือว่าอร่อยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับ มาการมากินครั้งนี้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผม ปกตินี่มีคนมาซื้อแบบร้านพี่ปกติสูงสุดประมาณกี่ไม้แบบพี่เคยเห็นไหม
ประมาณนะครับถ้าสูงสุดร้านนะประมาณเกือบ30ไม้
เกือบ30นะครับ
เจ้าเดียวครับผม
เจ้าเดียว กินเจ้าเดียวเนี่ยคือกินคนเดียวหรือแบบกินแบบหลายๆคนพี่
น่าจะกินสัก2 คนครับผม
อ๋อน่ากิน2คนนะครับแล้วปกติพี่แบบเคยแบบนั่งกินของมาล่าของตัวเองงี้ไหม
เคย
พี่กินได้กี่ไม้ครับ
โอ้ยอย่างเก่งไม่ถึง5 ไม้หรอกครับผม
โอเคครับผมก็ สรุปวันนี้ก็กินไป51ไม้นะผมก็ บอกเลยว่า อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะผมก็ เผ็ดนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดด้วยนะผมเผ็ดมากเลยนะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับผม
<laughs> ครับ
ที่ ให้แบบ ความร่วมมือในการถ่ายคลิปสำหรับวันนี้นะผมก็ โอเคครับก็ไม่มีอะไรนะผมก็ฝากทุกคนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมพี่สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>